สวัสดีครับเพื่อนๆออมสินจะมารีวิวของกิน
ของกินมีอะไรบ้างไหน
มีไข่จิ๋วอันเล็กๆ
อ๋อมีไข่จิ๋ว
แล้วก็มีพิซซ่าจิ๋ว
พิซซ่าจิ๋วด้วย
แล้วก็มีหมูปิ้งแล้วก็
หมูปิ้ง
ข้าวเหนียวอันน้อย
ข้าวเหนียว อ๋อ
แล้วก็มี
แคบหมู
แคบหมู แล้วก็มีน้ำส้มน้อยด้วย
โอ้โห
แล้วก็มีหลอด
มีหลอดด้วย
ใช่
เยี่ยมไปเลย โอ้ เอาอาหารพวกนี้มาวางบนโต๊ะมันโต๊ะกินข้าวไม่ใช่เหรอ
ใช่
แล้วน้องออมสินไปซื้อมาจากไหนครับ
ไปซื้อจากตลาด วันน้ำเย็นมาก็เจอ
อ๋อตลาดวังน้ำเย็นเหรอ
แล้วก็ไปเจอเป็ดด้วย
ไปเจอเป็ด
ใช่ อันเล็กๆ
โอ้แล้วออมสินจะรีวิวอันไหนให้เพื่อนๆดูก่อน
จะรีวิวไข่จิ๋วให้ดูก่อน
ไข่จิ๋วเหรออ้าวถ้างั้นออมสินหยิบไข่จิ๋วขึ้นมาชิม หนึ่งอัน ลองชิมดูสิ อึ๊บวางไว้ เป็นยังไงบ้าง
อร่อย
โอ้โหเคี้ยวให้หมดปาก เคี้ยวดีๆครับ
อร่อยมาก
โอ้โหอร่อยมากเลย
แล้วก็มารีวิวอีก
เราต้องเคี้ยวให้หมดปากก่อนค่อยพูด รีบเคี้ยวรีบเคี้ยว หลังจากไข่จิ๋วแล้วต่อไป จะรีวิวอะไรต่อนะ
พิซซ่าจิ๋ว
พิซซ่าจิ๋วเหรอ
ใช่
ว้าวน่ากินมากๆถ้าอย่างนั้นออมสิน หยิบไปหนึ่งอัน
อันนี้
ว้าว ไหนลองชิมโอ้โห เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอโอ้โห ตลาดวังน้ำเย็นที่มีแต่ของอร่อยเนาะ เยี่ยมไปเลยแล้วต่อไปล่ะครับ
หมูปิ้ง
หมูปิ้งกับ
ข้าวเหนียว
โอ้โหมาเดี๋ยวน้องอ้นช่วยข้าวเหนียว
แกะให้หน่อยครับ
ได้ครับ
และเอาสิจะกินข้าวเหนียวให้ดู
ได้เลย
เพราะว่ามันเย็นมาก
อ๋ออ่ะออมสินล้างมือแล้วออมสินเอาล้างแล้วนี่ออมสินเอามือหยิบเลยน้องอ้นยังไม่ได้ล้างมือ ข้าวเหนียวก่อนเลยเหรอเอากินหมูตาม
โอเค
เป็นไง
อร่อยมาก
โอ้โหเยี่ยมเลยนะ
สองอย่าง และอันนี้ล่ะ
อันนี้คือแคบหมู
ใช่แล้วสิจะมาลองกิน หนึ่งอัน
โอเคอ่ะกินแคบหมูก่อน ไหนลองเคี้ยว อู้เข้าไหม เสียงกรอบมากเลยอ่ะ เป็นไง กรอบไหม กรอบไหม
กรอบมาก
กรอบมากเลยเหรอ
กรอบเหมือนไส้กรอบเลย
โอ้โห เยี่ยมไปเลยแต่แล้วอย่างนี้เราก็ต้อง กินน้ำส้มด้วยสิเพื่อความคล่องคอ ใช่ไหม
น้ำส้มมันจะทำให้สดชื่น
ใช่ อ่ะน้ำส้ม นี่ เปิดเลยโอ้โหเก่งมากเลย
มีเสียงด้วย
เออมีเสียงระวังหกมองดีๆว้าวอึ๊บ
ว้า
เก่งมากครับวางไว้อ่ะ
แล้วก็อร่อย
เอาหลอดจิ้มเข้าไป
นี่แหละ
ถูกต้องแล้วก็
จะลองชิมน้ำส้ม
ครับไหนเอาเสียงชิมน้ำส้มสิ
ผมอร่อย
อร่อยมากเลย โอ้โห อ่ะ โอเคถ้างั้นบอกเพื่อนๆว่าตลาดหวานเย็นมีแต่ของอร่อยจริงไหมครับ
จริงครับ
โอเคถ้างั้นออมสินขอตัวไปกินก่อนนะ
ใช่
โอเคถ้างั้นฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ
บ๊ายบาย
บอกให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
กดไลค์กดแชร์ให้ผมนั่งล่างด้วยนะครับ
ครับบ๊ายบาย